ท่านผู้ชมหลายท่านน่าจะได้ดูภาพยนตร์เรื่อง 15 ค่ำเดือน 11 กันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูไม่เป็นไรนะ ช่องผมทำคลิป spoil ไว้ให้แล้วอ่ะเป็นไงล่ะโปรโมตตัวเองนิดนึง หรือถ้าอยากดูหนังเต็มๆแบบไม่มี spoil ก็ไม่ยากครับ สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยที่ Netflix อ่ะมาเข้าเรื่องกันวันนี้ หลังจากที่ผมได้ทำคลิป 15 ค่ำเดือน 11 ไป ผมก็สังเกตเห็นสิ่งที่คุณจิระผู้กำกับ พยายามใส่เข้ามาในหนังครับ นั่นคือความรู้แบบวิถีชาวบ้าน โดยคนที่ดูฉลาดและรอบรู้ที่สุดในเรื่องก็ไม่ใช่ใคร ป้าอองหรือเทพอองของเรานี่แหละ เรียกได้ว่าป้านี่คือ the best เลย ซึ่งผมก็อยากจะถ่ายทอดความรู้ที่ป้าอองมีเนี่ยให้กับท่านผู้ชมครับเพื่อทุกคนจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ แต่ผมขอบอกก่อน ความรู้แบบวิถีชาวบ้านที่ผมจะนำมาฝากในวันนี้ บางอย่างอาจเป็นเพียงแค่ความเชื่อของผู้ใหญ่สมัยก่อนก็ได้ อ่ะไม่รอช้างั้นเรามาเริ่มกันเลย กับเกร็ดความรู้จากเทพออง ข้อที่ 1 น้ำฝนป้องกันหวัดได้ โดยไอเดียนี้มันอยู่ในฉากแรก ๆ เลยครับ คือบักคานพระเอกของเรื่องเนี่ยเขาเพิ่งเดินทางกลับจากกรุงเทพมาหนองคาย แต่เขาน่ะเดินลุยฝนมาป้าอองเห็นแบบนั้น เลยบอกให้คานเอาน้ำฝนที่รองไว้ในโอ่งมาลูบหัวตัวเอง3ทีจะได้ไม่เป็นหวัด เป็นไงล่ะแค่ข้อแรก เดินลุยฝน แต่ให้เอาน้ำฝนลูบหัวเพื่อกันเป็นหวัด อันนี้จริงไม่จริงทุกคนลองไปทำกันดูนะครับ แล้วมาคอมเมนต์บอกผมด้วยว่าได้ผลไหม ข้อต่อไป ใช้ช้อนสแตนเลสไล่มด ซึ่งในฉากนี้ป้าอองของเราก็โชว์เทคนิคพิเศษ ในการไล่มดที่อยู่ในกระปุกน้ำตาลครับ นั่นคือการนำช้อนสแตนเลสมาใส่ไว้ในกระปุก พอพวกมดเห็น เดี๋ยวมันก็เดินต่อแถวพากันออกมาเอง อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงไหม ไม่แน่ที่มดมันยอมออกมา เพราะมันอาจจะกินน้ำตาลจนอิ่มแล้วก็ได้ ข้อต่อไป ใช้มะเขือเทศซักผ้า ในฉากนี้ป้าอองที่กำลังซักผ้า ก็ใช้มะเขือเทศที่หั่นแล้ว มาถูที่คอเสื้อ และปิดท้ายด้วยการผสมผงซักฟอก ซึ่งวิธีนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันช่วยขจัดคราบได้จริงไหม ใช้มะเขือเทศถู มันจะยิ่งไม่เป็นคราบกว่าเก่าเหรอครับ ถ้าใครเคยใช้วิธีนี้แล้วได้ผล ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับข้อต่อไป เผาเส้นผมไล่แมลง เทคนิคนี้จะอยู่ในฉากที่คานกับครูอลิสกำลังนั่งตัดผมให้กันครับ โดยป้าอองของเราก็เดินเข้ามาขอเศษผมเอามาเผาไฟ เพื่อนำไปทำยาไล่พวกแมลงสาบตะขาบแมงป่องเฮ้ยแมลงสาบตะขาบแมงป่อง วิธีนี้ผมว่าน่าจะได้ผลนะ เพราะทางคานก็ช่วยยืนยันอีกเสียงว่า คงไม่ใช่แค่แมลงหรอก คนดมเข้าไปก็เมาเหมือนกัน บ้านใครมีปัญหาเรื่องแมลงก่อกวน ก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ ข้อต่อไป น้ำแช่ข้าวเหนียวแก้หวัดได้ โดยฉากนี้จะเป็นตอนที่คานเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลครับป้าอองจึงนำน้ำแช่ข้าวเหนียวมาให้คานดื่มแก้หวัด เดี๋ยวมันใช่เหรอแต่ป้าอองแกทำได้ ก็อาจจะจริงก็ได้นะครับงั้นถ้าเป็นน้ำแช่ข้าวสารล่ะจะใช้ได้ไหมเอาเป็นว่าใครเคยทำได้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมานะครับข้อต่อไป ใช้มะกรูดล้างเยี่ยวแมว อันนี้พอฟังขึ้นสุดแล้วเพราะเวลาเราไปเข้าห้องน้ำที่ปั๊ม พวกพี่แม่บ้านเขาก็มักจะใช้มะกรูดกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์เสมอ เพราะในผิวของมะกรูดมีสารหอมระเหย ซึ่งถือเป็นสมุนไพรไทยที่ไม่เป็นอันตรายต่อการสูดดม แถมกลิ่นของมะกรูดยังทำให้เราสดชื่นอีกด้วย ทางป้าอองเองก็เช่นกันครับ พอป้าเห็นน้องแมวเยี่ยวบนบ้าน ป้าอองก็รีบเช็ดพื้น และหั่นมะกรูดถูซ้ำ ถือว่าวิธีนี้ผ่านก็แล้วกัน ข้อต่อไปทำให้แมวเยี่ยวเป็นที่ตามที่เราต้องการ เทคนิคนี้จะใช้ต่อจากข้อเมื่อกี้เลยครับ หลังจากที่น้องเยี่ยวบนบ้านป้าอองแกก็อุ้มน้องลงมาตรงจุดที่เหมาะๆแล้วบอกน้องว่า ขี้มองนี่เยี่ยวมองนี่พูดซ้ำไปซ้ำมาให้น้องจำขึ้นใจ แล้วอย่าลืมโยกแขนด้วยนะครับตอนอุ้มน่ะท่านผู้ชมบางคนคงนึกในใจทำไมไม่ใช้กระบะทราย ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี 2545 ครับ สมัยนั้นในไทยยังไม่มีกระบะทรายให้แมวฉี่ในบ้านอย่างปัจจุบัน และที่สำคัญ วิธีที่ป้าอองใช้คือวิถีชาวบ้าน ที่คนสมัยก่อนเขาทำกัน ถือว่าสมัยนี้เราโชคดีแล้วครับ ที่มีกระบะทรายเป็นตัวช่วย ไม่งั้นน้องคงฉี่เต็มบ้านแน่ข้อต่อไป อมเกลือแก้อาการแสบตา ฉากนี้คานได้บอกกับป้าอองว่าผมทำพริกเข้าตาป้าอองเลยใช้เทคนิคอมเกลือ โดยการนำเกลือมาให้คานอมเพื่อลดอาการแสบตา อันนี้ตอนแรกผมก็งงเหมือนกันว่ามันใช้ได้จริงไหม แต่หลังจากที่ไปหาข้อมูลมา เขาบอกว่าเกลือช่วยบรรเทาอาการแสบตาได้จริงๆ เพราะว่าหูตาคอจมูกของคนเราเชื่อมต่อกันหมด การอมเกลือที่มีสรรพคุณแก้เผ็ดไว้ในปาก จึงสามารถออกฤทธิ์ไปถึงดวงตาได้ทำนองเดียวกับเวลาที่เราหยอดตาน่ะแหละครับ พอใช้น้ำยาหยอดตาปุ๊บ เราก็จะรู้สึกเหมือนมีของเหลวไหลมาที่ลำคอรสขมๆ วันไหนเผลอทำพริกเข้าตาลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเกร็ดความรู้จากเทพออง ที่จริงมันยังมีความรู้วิถีชาวบ้านในหนังอีกเยอะครับ แต่ผมหยิบยกมาแค่เทคนิคของป้าอองเท่านั้น อย่าลืมครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์และกดปุ่มติดตามเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่จะตามมาในอนาคต หากมีข้อติชม ก็เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ